คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ กับสูตรวิ่งบนมีดวงดาว2ดวงกำกับนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยครับสำคัญ รวยกันต่อนะ 30 ธันวาคม 63 สถิติเข้าต่อเนื่องครับ เป็น 31 งวดครับ เป็น 31 งวดครับ มีสะดุดอยู่ 1 งวดนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณกันก่อนละกัน มาดูวิธีการคำนวณนะครับ 30 ธันวาคม 63 นะครับ ที่ออก 803 628 2ตัว19 ครับ เราใช้ในส่วนของหน่วย 10 ร้อยพันหลักพันรางวัลที่ 1 ครับ บวกด้วย 2 ตัวล่าง บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 1 ครับ หน่วยหลังครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 3 นะครับ ก็เป็น 3 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 บวกด้วย 4 บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย 3 บวกรวมกันได้เท่ากับ 35 ครับ 35 35 บวก 0 เป็น 35 ใส่ 5 ครับ 5 บวก 9 เป็น 14 ใส่ 4 ครับ 4 บวก 10 ที่เป็น 8 ได้ก็ 5 4 8 ครับ 5 4 8 ครับ เรามาดู 17 มกราคม 64 ครับ ออก 395 ครับ 395 395 เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ วิ่งเข้ามานะครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 760 ครับ 760 นะ เรามาดูครับ 760 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 307 307 เลข 7 ครับ เลข 7 กับเลข 0 เข้ามา 2 ตัวบนเลยครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับ คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ 326 ครับ 326 เรามาดูนะ 326 เลข 3 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ 548 ครับ 548 นะครับ เรามาดูครับ 548 นะครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ 437 ครับ 437 นะครับ 437 นะครับ เรามาดูนะครับ 437 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 326 ครับ 326 นะ เรามาดูกันครับ 326 เลข 2 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 982 ครับ 982 เรามาดูนะครับ 982 เลข 8 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ 8 สักครู่นะครับ 871 นะครับ อันนี้เป็นเลข 1 นะ โอเค 871 นะครับ 871 เรามาดูนะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤษภาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 548 ครับ 548 นะ เรามาดูครับ 548 548 ครับ เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 093 093 ครับ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 761 761 ครับ 761 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 6 กับเลข 1 เข้ามา 2 ตัวเลยครับ เห็นการเดินของมันไหมครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 871 ครับ 871 เรามาดูนะครับ 871 นะครับ 871 ครับ เลข 1 ครับ เลข 7 เข้ามา 2 ตัวบนนะครับ เห็นลักษณะการเดินไหม มันมักจะมา 2 ตัวบนบ่อย 1 กรกฎาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ 326 ครับ 326 เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 326 ครับ 326 326 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 761 ครับ 761 ครับ เรามาดู 761 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 ในคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 871 ครับ 871 871 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 ในคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 8 982 982 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 104 ครับ 104 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 326 ครับ 326 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 032 ครับ 032 032 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 ออก 045 037 2 ตัวล่างออก 95 นะครับ เลข 0 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 2 1 215 ครับ 215 215 ครับ เลข 1 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 982 ครับ 982 982 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งครับ หัวท้ายครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 982 982 ครับ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2 ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 นะครับ คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 326 ครับ 326 30 ธันวาคม 64 ออก 819 068 2 ตัวล่าง 36 นะครับ เลขอะไรเอ่ย เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เลข 871 ครับ 871 เรามาดูนะครับ 871 <coughs> นะครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ เลข 1 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 65 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยวิ่งบนออกมาได้ 326 ครับ 326 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ เรามาดูในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ มาดูกันหน่อย 4 บวก 0 บวก 3 บวก 0 บวก 2 บวก 5 บวก 9 บวกด้วย 5 35 บวกด้วย 5 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 28 28 บวก 0 คงที่เป็น 28 เศษ 8 ครับ 8 บวก 9 คงที่เป็น 17 เศษ 7 ครับ 7 บวก 4 เป็น 11 เศษ 1 ได้ 871 ครับ 871 17 กุมภาพันธ์ครับ ออก 098 597 2 ตัวล่าง 57 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่1ครับ17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ในงวดนี้ที่มันหลุดไป1งวดนะ ในงวดนี้มันคำนวณออกมาได้อะไรนะ ได้4 437ปะ44 14บวก4ใส่4 4บวก9เป็น13ใส่3 3บวก4เป็น7ได้437อันนี้ที่มันหลุดไปที่มันสะดุดไป1งวดนะครับ ผมขออนุญาตตามต่อนะครับ1 มีนาคม 65 ครับ061905 2ตัวล่างออก07นะครับ1บวกด้วย0บวกด้วย7บวกด้วย6ครับบวกด้วย2ครับบวกด้วย4ครับ บวกด้วย1คูณ3ก็คือบวกด้วย3เข้าไปครับ ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ ได้ เท่าไหร่ครับ23ไหม23 23บวก0คงที่เป็น20 23บวก0คงที่เป็น23ใส่3ครับ3บวก9คงที่ครับ3บวก9 9บวก3เป็น12ครับใส่2 2บวก4ครับ2บวก4คงที่เป็น6ครับ16 มีนาคมครับออก737 867 2ตัวล่างออก03 03 867ครับเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับต่อมาครับเรามาดู นะครับ16 มีนาคมครับ7บวกด้วย0บวกด้วย3บวกด้วย9บวกด้วย9บวกด้วย9บวกด้วย8 3 24บวกด้วย4บวกกันได้เท่ากับ ผมได้41เท่ากันไหม41บวก0 41บวก0เป็น41ใส่1 1บวก9 1 1บวก9เป็น10ใส่0 0บวก4ได้4ไม่ได้หลุดนี่ขออภัยครับเข้าต่อเนื่องนะ104โอเค นะครับ1 เมษายนครับออก970 618 2ตัวล่าง10นะครับเลข1นี่เข้ามา ดูผิด เลข1เข้ามาตำแหน่งของหลัก10นะครับต่อมาครับ1 เมษายน970 618 2ตัวล่าง10นะครับ0บวกด้วย1บวกด้วย0บวกด้วย8บวกด้วย5บวกด้วย8บวกด้วย0คูณ3บวกด้วย0บวกรวมกันได้เท่ากับ 22นะ22 22บวก22บวกด้วย0คงที่22บวก0ก็เป็น22ใส่2 2บวก9เป็น2 2บวก9เป็น11ใส่1 1บวก4เป็น5โอเคได้2 1 5 16 เมษายน 65 ครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก58นะครับเรามาดูนะครับ เลขนี่ครับเลข1เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16 เมษายน 65 ครับ5บวก5บวก8บวก9บวก4บวก3บวกด้วย8 1 8 8 2 6 8 3 24บวกด้วย4เข้าไปครับบวกลบกันได้เท่ากับ38ไหม38บวก0ครับเป็น38ใส่8 8บวก9เป็น17ใส่7 7บวก4คงที่7 8 9 10 11ใส่1โอเคได้แล้วครับ8 7 1นะครับ อันนี้เป็นสูตรของ วิ่งบนครับ วิ่งบนมีดวงดาว2ดวงกำกับนะครับ สูตรเข้าแต่30 ธันวาคม 63สถิติ31งวดครับ ครับ31งวด31งวดมีสะดุด1งวดนะครับล่าสุดเข้านะครับไม่ได้หลุด โอเคนะครับ กดติดตามได้สำคัญ นะครับแล้วดูเสร็จแล้วก็แชร์ลง Facebook ของท่านด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านสวัสดีครับ